เพราะเขามีความตระหนี่ อยู่ในจิตใจ จึงไม่ให้ทาน ตำหนิการให้ทาน ด่าคนที่ขอทาน ด้วยคำหยาบคายเป็นต้น นั่นก็คือว่า มีความตระหนี่ แบ่งให้สักนิดหน่อยเป็นไร ไม่ได้ แบ่งให้ไม่ได้ทำไมให้ไม่ได้ มีความตระหนี่ ความตระหนี่จึงเป็นมลทินแห่งการให้ทาน ความโหดร้าย ความโหดเหี้ยม ความโกรธแค้น ความเกลียดชัง เป็นมลทินของ ความเมตตา คนที่มีความโกรธแค้นเกลียดชังความไม่พอใจ แผ่เมตตาได้ไหม แผ่ไม่ได้ ทำไมแผ่เมตตาไม่ได้ เพราะว่ามันโกรธ เกลียดชัง เมื่อโกรธเกลียดชังแล้วก็ จะแผ่เมตตาให้เขาไม่ได้ ตรงกันข้าม นอกจากไม่มีความรักความเมตตาต่อเขาแล้ว ก็คิดร้ายต่อเขา คิดจะทำร้ายเขาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น เพราะความโกรธแค้นเกลียดชังนั่นแหละ เป็นมลทิน ของความรักความเมตตา และเป็นเหตุ ให้ก่อกรรมทำบาปได้ คนทำไมมันจึง